เริ่มเลยไหมครับพี่
ได้เลยครับเริ่มเลยครับ
สวัสดีครับผม พลพัฒน์ไพไทยนะครับหรือว่าเสือนะครับก็ปัจจุบันก็ประกอบอาชีพนะครับ ทำงานเป็น ลูกจ้างประจำในหน่วยงานราชการนะครับ
ค่ะ อยากจะให้ เล่าวันเวลาที่เกิดเหตุนิดนึงอะค่ะว่าเกิดเหตุวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่แล้วก็สถานที่เกิดเหตุคือบริเวณไหนคะ
ก็สำหรับวันที่เกิดเหตุนะครับวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือวันที่17สิงหาคมนะครับ ก็เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ 20:30 นนะครับสถานที่เกิดเหตุก็จะเป็น บริเวณตลาดเย็นเทศบาลเมืองเลยนะครับ
ตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็นถนนอะไรอะคะ
เป็นถนนเจริญรัตน์ครับผม
ปกติแล้วถนนเส้นนั้นนะคะมันจะมีรถสัญจรไปมามากน้อยขนาดไหนคะ
ครับปกติ ในตอนกลางวันนะครับผมก็จะมีรถสัญจร ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับโดยเฉพาะตอนช่วงเย็นเนี่ยจะมีการสัญจรที่ เยอะมากๆนะครับถึงขั้นติดขัดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พอตกกลางคืนเนี่ยนะฮะก็จะเริ่มไม่มีรถแล้วครับประมาณสัก2 ทุ่มอย่างเงี้ยครับก็ ทางเริ่ม โล่งแล้วครับผม
แล้วตรงจุดเกิดเหตุอะค่ะตรงนั้นมันเป็นบริเวณสามแยกหรือเป็นยังไงอะคะ
อ๋อเป็นบริเวณสามแยกครับ
มีชื่อสามแยกไหมคะว่าเป็นชื่อสามแยกอะไร
ชื่อสามแยกนี่ก็จะเป็นชื่อสามแยกตลาดเย็นนะครับผม
อ๋อตลาดเย็นเทศบาลเมืองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอยากให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังอะค่ะว่าวันนั้นเนี่ยทางคุณเสือเนี่ย กำลังจะเดินทางไปไหนแล้วมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ในวันนั้นนะครับก็จะเป็น วันที่ทางน้องสาวนะครับแล้วก็แฟนเนี่ยนะครับไป กินเลี้ยงนะครับกับคุณพ่อนะครับที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ ก็ ระหว่างทางนะครับก็ประสบกับเหตุครับก็คือ คัดได้ไหม
ได้ได้ได้
<laughs> โอเค
ได้เอาใหม่นะ
เดี๋ยวเข้าไปตัด
เอาไว้
ก็คือ ก็คือวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเรา คุยกันวอร์มเครื่องไปก่อน
ได้ ก็คือวันนั้นน่ะคุณเสือก็เล่าว่าประมาณว่าวันนั้นน่ะผม เดินทางมากับใครอยู่ในรถกับใครไปไหนมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs> อ๋อครับ
ค่ะ
ได้พี่
อีกทีอีกทีจ้ะ
ภาวนาภาวนาให้กิ๊กผมไม่ดูรายการ
ไม่ต้องบอกก็ได้ถ้าอย่างนั้นบอกว่าพอดีวันนั้นก็ มากับ น้องแล้วก็เพื่อนๆในรถอะไรประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่ <laughs>
<laughs> โอเคโอเคโอเค
อืมเอาใหม่ไหม
ค่ะ
เอาใหม่ไหม
โอเคเอาใหม่